สวัสดีค่ะ ชื่อปอกัญญาสอนมณีชัยนะคะ วันนี้เมื่อ1 ปีที่แล้วปอได้รับข่าวร้ายว่าตัวเองเป็นมะเร็ง ระยะที่ 4 ระยะสุดท้าย ใช่ค่ะ เป็นมะเร็ง และที่มีคนเคยถามว่าทรงผมทรงเนี้ยเหมือนวิก ใช่ค่ะ มันคือวิก จุดประสงค์ที่ทำคลิปนี้ขึ้นมาก็เพื่อเป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตให้กับผู้ป่วยโรคมะเร็งทุกคนนะคะ สาเหตุเลยที่ทำให้รู้ว่าตัวเองเป็นมะเร็งก็คือเกิดการผิดปกติทางร่างกายค่ะ คือมีเลือดออกทางช่องคลอดเยอะมากเหมือนเราจะเป็นประจำเดือนนะคะ แต่คือแบบมันออกมาแบบเยอะผิดปกติ เราจึงไปหาคุณหมอ คุณหมอก็ได้ทำการตรวจภายในให้นะคะ แล้วคุณหมอก็ได้พบก้อนเนื้อค่ะ แล้วก็คุณหมอได้ทำการตัดชิ้นเนื้อไปส่งตรวจ เพื่อแบบตรวจให้ละเอียดว่าคืออะไรนะคะ เป็นมะเร็งหรือเปล่า หรือว่าแค่ก้อนเนื้อเฉยๆ แล้วก็คุณหมอก็ให้เรามาฟังผลในวันถัดไป เราก็รู้สึกว่ากังวลนิดหน่อย แต่เราก็ไม่คิดว่าเราจะเป็นมะเร็ง เพราะว่าเราก็ยังอายุน้อยอยู่ แต่พอเราไปฟังผล ใช่ค่ะ เป็นมะเร็ง ระยะที่ 4 ระยะลุกลามค่ะ วินาทีแรกที่รู้ว่าตัวเองเป็นมะเร็ง เหมือนโดนตัดสินประหารชีวิต โลกทั้งโลกมันพังทลายลงมา ในสมองมันวิ้งไปหมด ไม่รู้ว่าตกใจ เสียใจ หรือกลัว เพราะทุกอย่างมันมาพร้อมกันไปหมด คำถามแรกที่ถามกับคุณหมอเลยก็คือ คุณหมอคะ หนูจะตายใช่ไหม คุณหมอก็ตอบมาว่า ไม่ตาย ตอนนั้นก็เลยดึงสติตัวเองกลับมา แล้วก็บอกกับตัวเองว่า เราต้องรอด เราต้องหาย หลังจากที่ฟังผลเสร็จ เราก็ขับรถออกมาจากโรงพยาบาล คนแรกที่เรานึกถึงก็คือพี่ฟ้า พี่ฟ้าก็คือรุ่นพี่ที่เขาเป็นมะเร็งรังไข่ แล้วเขาหาย แล้วก็กลับมาสวยเหมือนเดิม หุ่นดีเหมือนเดิม ตอนนั้นโทรไปหาพี่ฟ้า ไม่ได้พูดอะไรนอกจากร้องไห้ แล้วก็บอกกับพี่ฟ้าว่าพี่ฟ้าปอเป็นมะเร็ง แล้วพี่ฟ้าก็บอกว่าปอใจเย็นๆนะ มะเร็งรักษาหาย พี่ฟ้าเขาก็พูดให้ฟังว่าแบบเราต้องรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของร่างกายเรายังไงบ้าง เราต้องเจอกับอะไรบ้าง ในการแบบให้ยาคีโม เราจะต้องแบบอ้วก เราจะกินไม่ได้ เราจะผอม เราจะโทรม เราจะดำ พี่ฟ้าบอกว่าเราต้องทำใจและเตรียมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของร่างกายของเรา แต่ไม่เป็นไรนะ พอเราหยุดให้ยาเราก็จะกลับมาสวยเหมือนเดิม ถ้าเราไม่ได้คุยกับพี่ฟ้าตอนนั้น เราคงจะจิตตกมากๆ ต้องขอบคุณพี่ฟ้ามากๆนะคะ ที่ให้กำลังใจปอและให้คำแนะนำทุกอย่าง ก่อนเข้ารับการรักษาให้ยาคีโม1วัน ปอตัดสินใจไปโกนผม ก่อนที่ผมจะร่วงด้วยซ้ำ เพราะปอไม่อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงของร่างกายตัวเอง ก็เราเป็นคนรักสวยรักงามอะเนาะ แต่ก็คิดในใจว่าเราต้องสู้ เราต้องผ่านมันไปให้ได้ แล้วเดี๋ยวผมเราก็ขึ้นใหม่
ดูฟ้า ไปแล้วบ๊ายบาย เดี๋ยวก็ขึ้นแล้วแป๊บเดียว
6 เดือน 6 เดือนแป๊บเดียวพอ
ไม่เป็นไรพี่บอทำใจละบอเข้มแข็ง
ยิ้มกับมัน
ขั้นตอนการรักษาของปอคือให้ยาคีโม 6 เข็ม และฉายแสง 25 ครั้งค่ะ ช่วงที่รับการรักษาปอต้องไปโรงพยาบาลแทบทุกวัน แต่ปอไม่เคยกลัวในขั้นตอนการรักษาเลย แต่ก็แอบนอยกับน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นมา 12 กิโล จากการให้ยาคีโม และการที่จะต้องกินไข่ต้มวันละ 10 ฟองทุกวัน เนื่องจากภูมิเราตกมากๆ หมอจะฉีดยากระตุ้นภูมิให้ แต่ปอเลือกที่จะไม่ฉีด เพราะการฉีดยากระตุ้นภูมิมันจะทำให้เราปวดตามข้อ ปวดตามตัวและทรมานมากๆ ปอก็เลยเลือกที่จะกินไข่แทนเพื่อให้ภูมิขึ้นค่ะ สิ่งที่ทำได้ในตอนนั้นคือเราต้องสู้ สู้ด้วยตัวเราเอง นั่นคือกำลังใจจากตัวของเราเอง และกำลังใจจากตัวเราเองนั่นแหละค่ะ คือสิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นในชีวิตปอ แค่คิดว่าเราจะต้องหาย ให้พลังงานดีๆในด้านบวกกับตัวเอง ห้ามเครียด ใช้ชีวิตทุกวันให้มีความสุข ก็อย่างที่เขาบอกแหละค่ะ มะเร็งกลัวความสุข ให้คิดว่าการเป็นมะเร็งมันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิต ที่ทำให้เราพบเจอมุมมองชีวิตใหม่ๆในด้านดีค่ะ สิ่งที่สำคัญนะคะ เราต้องพยายามรับรู้ข่าวสารในด้านดีๆนะคะ เพราะว่ายิ่งถ้าเราไปเสพข้อมูลมากๆ มันอาจจะทำให้เราเครียด และความเครียดมันจะส่งผลต่อร่างกาย ทำให้ร่างกายหลั่งสารเคมีที่ไม่ดีต่อร่างกายนะคะ มันอาจจะทำให้อาการของเราทรุดหนักลงไปก็ได้นะคะ เราต้องหาสิ่งที่เราชอบมาทำ เช่นปอนะคะ ช่วงนั้นก็แคคตัสบานเลยค่ะ ตอนนี้การรักษาของปอครบจบลงแล้ว โรคมะเร็งถือว่าสงบลงแล้ว การรักษาไปในทิศทางที่ดี น้ำหนักตัวกลับมาเท่าเดิมแล้ว ผมขึ้นแล้ว ตอนที่คุณหมอบอกว่ามะเร็งสงบแล้ว ประโยคแรกที่ถามกับคุณหมอเลยว่า คุณหมอคะ หนูฉีดโบท็อกซ์ได้ไหม คุณหมอหัวเราะ แล้วก็บอกว่าได้ เราก็เลยจัดเต็มไปเลยจ้ะ 200 U การเป็นโรคมะเร็งมันอาจจะเป็นอุปสรรคและปัญหาครั้งใหญ่ในชีวิต แต่อุปสรรคและปัญหานี้มันจะทำให้ชีวิตเราไปในทางไหน มันอาจจะทำให้ชีวิตเรามันพังทลายลง หรือจะเจอมุมมองใหม่ๆในด้านดีของชีวิต ก็แล้วแต่เราจะนำมาใช้นะคะ ทุกคนไม่ว่าใครก็ล้วนแต่มีปัญหา ไม่ว่าปัญหานั้นจะเล็กหรือใหญ่ อยากให้ทุกคนมีกำลังใจ และให้กำลังใจกับตัวเอง ถ้าเรามีกำลังใจเราก็จะผ่านพ้นทุกปัญหาในชีวิตของเราไปได้นะคะ นี่คือเรื่องมหัศจรรย์กำลังใจของปอค่ะ ปออยากเปลี่ยนมุมมองให้กับทุกคนว่ามะเร็งเป็นแล้วต้องตาย ให้เป็นมะเร็งเป็นแล้วรักษาหาย มะเร็งรักษาไม่ง่ายแต่รักษาได้ค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ และเป็นกำลังใจเล็กๆ ให้กับผู้ป่วยที่กำลังต่อสู้กับโรคมะเร็งอยู่นะคะ ขอให้สู้ๆนะคะ